ตัวสำรองตัวสำรองเร็วลูก ตัวสำรองเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วน้องไม่ต้องแล้ว โอ้โห
รอบรองชนะเลิศครับสนามที่หนึ่งครับคู่แรก เป็นการลงสนามระหว่างทีมโรงเรียนเมืองนครนายก พบดอนโพ ผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันทีครับในคู่สุดท้าย ผู้แพ้ไปชิงที่สามครับ
โอ้โหพัดลมกี่ตัวนะช่วยไม่ได้เลย เหมือนไม่รู้สึกเลยไม่ประโยชน์เลย
พัดลมมันเป่าแต่ความร้อนออกมา
กลัวกลัวมันฮีทไงกลัวกล้องมันร้อนกลัวมือถือมันร้อน
รอบรองชนะเลิศครับสนามที่หนึ่งครับ รอความพร้อมของทั้งสองทีมสักครู่เดียว เริ่มการแข่งขันกับครึ่งแรกที่ทีมยิงตรงนี้ห้าประตู ยังปัดไม่ได้ บอลตั้งเตะจากลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทีมงานโรงเรียนเมืองนครนายกครับ ยกบอลมาเบาสองลูกนี้ครับทีมงานของดอนโพยังอยู่กันไม่ได้ บอลมาโรงเรียนเมืองนครนายกโมงแค่ลูกนี้บอลลอยอากาศเทียบลงมาที่ผู้สาประตู บอลยังอยู่ที่ผู้สาประตูของทีมงานเมืองนครนายกเล่นต่อระหว่างขวากันเลยสอง ออกบอลมาที่ทางขาซ้าย ให้บอลมาที่พื้นหลังฝั่งขวาไปสองอีกครั้งหนึ่งของเมืองนครนายก ตีบอลโยกฝั่งซ้ายครับอยากเล่นบอลอยู่ที่ชุบัง บางเปลี่ยนบอลมาฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งครับที่พื้นเล่นที่หกครับนี่ฮิปฮอปครับนะฮะรู้การกักตัวรู้แล้ว อ่า นี่ครับใส่เกงหลุดตูดครับนี่เรียกโชว์ออฟครับเออ ต่อยังได้อยู่ที่เพื่อนของเรียนเมืองขึ้นหลังขึ้นมา ออกบอลมาที่โรงเรียนดอนโพ ดอนโพได้บอลจากฝั่งขวา แทงบอลไปจังหวะนี้ครับคืนเส้นไปที่ผู้สาโต
ซ้ายมา
เจมยังได้อยู่ทางฝั่งซ้ายครับ ดอนโพ ขอทางซ้ายกับผู้เล่นเซนเตอร์ครับขอหนึ่งสองฝั่งซ้ายครับ บอลเรียงมาลูกนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเมืองนครนายกเรียงตัดมาทางฝั่งซ้ายแทงบอลมาจังหวะนี้ครับยังได้บอลอยู่ที่เมืองนครนายก
มามิ
เมืองนครนายกเปลี่ยนบอลมาทางขวาอีกครั้ง
มาล็อกตามน้ำล็อกตาม
คู่นี้ก็ยังดูแม่ยังค่อยทีเธอใส่ก็ยังดูจังหวะเกมที่ตรงกลางสนามจังหวะยัดมาที่ต่อระบนจับบอลที่ขวาแล้วปิดซ้ายยังอยู่ที่เมืองนครนายกยกซ้ายมาคนเดียวแล้วก็โป่งลูกนี้ออกหลังไป บอลตั้งแต่จากลูกสามตัวอีกครั้งหนึ่ง ทีมงานดอนโพออกมาแล้วกล่าวซ้ายทีมเล่นหมายเลขยี่สิบ อยากเซตบอลอยู่ที่ในกรอบเขตโทษยกเปลี่ยนเกมแล้วฝั่งขวา เออลูกนี้ก็บอลออกข้างไปครับ
อย่าถ้าเขาไม่เพชรอย่าโยนเพื่อนเล่นง่ายๆก่อนใจง่ายก่อน
สำหรับเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ ในรุ่นของ วี ไอ พี ครับครึ่งเดียวยี่สิบนาที รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศครึ่งละสิบห้านาทีถึงสองครึ่ง
สายมีตัว เยี่ยหัวอี
สำหรับในรุ่นประชาชนครับ
ไปมิกไป
สิบห้านาทีสองครึ่ง ในวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ด
ระวังบอลโยนเด้อหัวก่อน
บอลยังเล่นกันขึ้นใหม่ครับของทีมงานโรงเรียนเมืองนครนายก ออกบอลไปทางฝั่งซ้าย ยังได้บอลอยู่ที่จุบังครับเซตเกมกันใหม่ที่เพื่อนด้านในหมายเลขสองของโรงเรียนเมือง นี่ครับคู่นี้ก็ยังไม่บุกบามครับนะยังดูเกมกันอยู่ช่วงต้นเกมกับที่นาทีแรก
เฮ้ยใจเย็น
บอลยังอยู่ที่ดอนโพเคลียร์กันขึ้นมาเจอจังหวะ อยากเก็บบอลได้ที่ตรงกลางสนามครับยกบอลมาพัดมาที่เส้นดอนโพ ยิงขวามาเรื่อยๆครับเส้นดอนโพข้ามไป
มามาหาประกบตัวประกบตัว
บอลทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทีมเล่นทีมงานของ เมืองนครนายกเข้าขวายิงยัดได้ติดเซฟผู้สาโตตามทียังติดเซฟ นี่ครับสองดาวของเมืองนครนายกยังไม่มีสกอร์ แทงบอลมาทางขวาข้อหนึ่งสองตอนนี้เมืองจับขยับบิดขวาใช้ลูกนี้ก็เลยออกข้างไป แต่ใช้ความหนักของร่างกายเอาบังลูกนี้จะไม่ผ่านเพื่อนของดอนโพ ดอนโพให้บอลมาที่เส้นด้านในตรงกลางสนามครับเมืองนครนายกเคาะหนึ่งสองมา
ไปเพชรไปเลย
ยังอยู่ที่เพื่อนฝั่งซ้ายแล้วที่กำบัง
เพชร
แทงมาที่เป็นสองอีกครั้ง ยกขวามาที่สิบหกเออโรงเรียนเมืองนครนายกใส่ขวาไป ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์ครับคู่นี้ครับ
มาขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นหมดเพชร
บอลตั้งเตะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับของทีมงานดอนโพยกบอลมาตรงกลางสนามโดนตัดมาที่โรงเรียนเมืองนครนายกได้บอลตรงขวาตรงกลางสนามแทงขวามาที่คุณเล่นไปหกใจคัดลูกเดียว ยังอยู่หักได้ทีก็โดนตัดมาที่เล่นของดอนโพครับมาไม่ดีมาแล้วดอนโพยกมาดอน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 โพดอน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 โพ ยังอยู่โอ้โห ลูกนี้ลูกนำลูกแรกในมาของดอนโพครับ ลูกนี้ปั๊มบอลมามีการบาดเจ็บกับผู้เล่นด้วย เดี๋ยวรอทีมงานนิดนึงครับ ตะคิวหรือเปล่า หาเพื่อนสำรองครับลงแทนเลยอยู่ด้านนอกสนาม เพื่อนสำรองลงเลยครับ เราไม่ลงรอช้า เริ่มเล่นเริ่มใหม่ครับที่ดูฝั่งซ้ายครับ
มาบอล
ยกบอลมาเรือลอยออกหลังไปครับ ดูลูกตั้งเตะจากผู้สาประตูครั้งหนึ่ง
ยาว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 ย าวยาว
บอลตั้งเตะขึ้นมาของดอนโพครับยกมาที่พื้นหน้ากรอบโทษบอลตกพื้นดูแล้วมีปากบอลออกหลังไป ออกบอลยังไม่ออกด้วยวันนี้ บอลยังอยู่ที่พื้นของ ดอนโพ บอลทุ่มที่จบบังครับให้บอลออกมาทางฝั่งซ้าย
เกียร์ซ้าย
ออกบอลมาทางฝั่งขวายกมาตอนนี้แต่ออกเป็นบอลมาที่เป็นของทีมงานดอนโพดอนโพฝั่งซ้ายมาดูตอนนี้ดอนโพมีโอกาสได้ลุ้นมีโอกาสได้สับมีโอกาสได้ลุ้นมีโอกาสได้สับดอนเอ๋ยดอนโพ แล้วก็ลูกนี้ทางตูโอ้โห เข้า
เฮ้ยเกียร์หน่อยเกียร์หน่อยเฮ้ย มาลงมาเกียร์ มาลงมาเข้าตำแหน่งลงเข้าตำแหน่ง
ไหวไหมไม่ไหวขยับเร็วขยับก่อนขยับก่อน
สองครึ่งเป็นไงสองครึ่งมึงตายแต่แมตช์แรก ถ้าถ้าสองครึ่งแต่แมตช์แรกตาย นี่แบบครึ่งเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็เตะสองครึ่งเลย
เออเล่นง่ายพอเพื่อน
อะไรเลย เหลือแต่ชื่อ
จริงๆน่าจะเอาอาวุโสสองครึ่งนะ
จริงอยากให้
เขาอยากเตะไม่ใช่เขาอยากเตะก็จัดสองครึ่งเลยนะเรียกเอสมาเลยเอาไหม
ดูขนาดเตะก็ไม่ไหวเลย
ใช่มันมันเสนอ
บอลก็จัดให้เลย
มันมาเตะ
ให้เลย
ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์คู่นี้ครับ สนามที่สองครับ โรงเรียนปากพีวิทยาคาร รอบรองชนะเลิศ พบกับ เคอาร์นครนายกซิตี้ขอเชิญพบผู้สินที่สนามสองเลยครับ นครนายกวิทยาคมพบกับ เคอาร์นครนายกซิตี้ พบผู้สินที่สนามที่สองเลยครับ อ่าตอนนี้ครับ โรงเรียนเมืองนครนายกเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปแล้วสองคนครับ ไม่คิดจริงอยู่ไม่ได้ครับ
ระวังบอลโยนระวังบอลโยน
บอลยังอยู่ที่ยกบังครับเปลี่ยนบอลมาขวา ลูกนี้เก็บบอลไม่ได้เสร็จแล้วบอลออกข้างไป บอลเจ็ดคนเนี่ยครับผมบอกเลยครับค่อนข้างจะหนักหน่วงครับ
นี่สนามอบจนะครับ มีคนถามว่าสนามมสวว่าไม่ใช่นะครับ
ตำแหน่งหนึ่ง
สนามอบจนครนายกนะครับ
บอลเจ็ดคนนี้ใช้การแข่งขันนี่ครึ่งเดียวยี่สิบนาทีเนี่ยโอ้โหวิ่งต่อทั้งเกมเลยครับ ไม่เหมือนฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ย อยากแข่งกันได้นะครับสำหรับเจ็ดคนเนี่ยบอลหนึ่งตำแหน่งนี่เพื่อนเหนื่อยแน่นอนครับ บอลทุ่มครั้งหนึ่งของโรงเรียนเมืองนครนายกยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ ทุ่มคืนหลังมาแล้วไปขวา บอลข้ามเสาออกหลังไป ยังบอลตั้งแต่ครั้งหนึ่งของทีมงานดอนอดอนโพ บอลยังออกมาทางกลับซ้ายแล้วของทีมงานดอนโพ ดอนโพให้บอลมาที่ผู้สาตัวตียกออกมาขวา ยังได้บอลอยู่ที่ริมเส้นขวาครับยัดตรงกลางสนามคนเดียวของดอนโพเลยเจ็ดดอนโพยัดมาดูลุกของฝั่งขวาเปิดลงลงไปลูกที่ขวายังต่อไม่มีอะไรอย่างนี้ยังได้บอลมาแล้วก็เมืองนครนายกเอามือผู้สาตัว ยังอยู่ที่สูงสูงครับ ผู้สาตัวไหนบอลลูกนี้ออกข้างไปครับ
เฮ้ยให้เสียกันหน่อยเว้ย
วันนี้ครั้งนี้ของทีมนักเมืองนครนายกทุ่มขึ้นมาที่เส้นหมายเลขสี่จะบัง บางออกบอลพอหนึ่งสองไปเข้าทางจะบังของเมืองนครนายกยกบอลลูกนี้จะไม่ผ่านบอลออกข้างไป ถูกเล่นกันไปเส้นหมายเลขห้าสิบสี่ครับเส้นหนึ่งสองกลางสนามเจอจะบังปั๊มบอลมาได้เข้าทางของบอลโทบอลแถวมาเจอจะโดนลงหน้าบอลออกข้างไป เห็นที่บอลของบอลโท ดอนโพได้ทุ่มอยู่ที่เส้นฝั่งซ้ายครับ ให้บอลมาตรงกลางสนามครับอยากเข้าทางเล่นของดอนโพเบิ้ลหนึ่งสองมาอยากเป็นเล่นของเมืองนครนายกตัดเกมตรงกลางสนามเหมือนนครนายกเล่นบอลตรงกลางมาที่โลเข้าขวาเออแล้วพาบอลมานี้โดนบังทางไม่ได้แล้วบอลออกทางไปอยากที่บอลตั้งเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของเมืองนครนายก สนามที่สองนะครับโรงเรียนปากพีพิทยาคารพบกับ เฮฮานครนายกซิตี้เชิญที่สนามเลยครับใกล้ลงแข่งขันแล้ว ต่อยังที่เรียนเมืองนครนายกทุ่มอีกครั้งหนึ่งฝั่งขวา เมืองนครนายกทุ่มเล่นสั้นยกบอลมาแล้วโดนหน้าปากกระโดดมงมาที่ดอนโพเก็บบอลได้อยู่เรียนที่เส้นฝั่งขวาเคลียร์ขึ้นมาอยากบอลทุ่มครั้งหนึ่งของเมืองนครนายก สำหรับสนามที่สองนะครับ เชิญนักกีฬาพบเพื่อตื่นเต้นเลย เออลูกนี้ออกไปครับสนามที่สองเป็นโรงเรียนปากพีพิทยาคารพบกับเฮฮานครนายกซิตี้
เบนเก็บบอลหน่อยเบน ยาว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 
บอลตั้งเตะขึ้นมาจากผู้สาประตู ออกบอลมามาฝั่งซ้ายครับลูกนี้บอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของเมืองนครนายก สำหรับสนามที่สองครับนักกีฬาพร้อม รอการคิกออฟอีกสักครู่เดียว ระหว่างเรียนปากพีพิทยาคารพบกับเฮฮานครนายกซิตี้คู่นี้พันแน่นอนครับ บอลออกข้างไปเป็นบอลของเมืองนครนายกได้ทุ่ม พอเล่นด้านของเมืองนครนายกแทงมาที่เป้าด้านบน บอลตัดมาที่ผู้เล่นของดอนโพฝั่งซ้าย เขี่ยออกมาฝั่งขวายังเก็บบอลได้อยู่ที่ตรงกลางสนามยกมาที่ผู้เล่นด้านบนหน้าเป้าหมายเลขเก้าแต่เข้าขวาไปโดนโดนไปทางไฟครับ
ดีแล้วดีแล้ว
สนามที่สองลงสนามที่เรียบร้อยครับระหว่างเรียนปากพีพิทยาคารพบกับเฮฮานครนายกซิตี้
โอ้ย โยนรัดรัดออก
สนามที่หนึ่งยังอยู่ที่ผู้สาโต้ของดอนโพ
เยี่ยม เยี่ยม เด็ก
ดอนโพได้บอลอยู่ฝั่งซ้าย พอเดินตามตรงกลางสนามมาที่นครนายกได้บอลที่ดอนโพเคลียร์กลางไป บอลทุ่มมาที่โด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 ขวาโดโดจับพยายามบังลูกนี้บอกพอทางดอนโพเคลียร์ขวา ยังอยู่ที่ตรงกลางที่จะบังเลยเซ่บังได้บอลฝั่งซ้ายครับจับพยายามปิดไปได้ ออกไป สนามที่สองรอสักครู่เดียวรอการคิกออฟ รอบรองชนะเลิศไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ
ไอ้ซันดูไว้คุณไม่ไหว
บอลตั้งเตะขึ้นมาของดอนโพทางขวา ดอนโพแทงบอลมายังเป็นเพื่อนของเมืองนายกโต้กลับขึ้นมาปาโด โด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  นครนายกขึ้นนำดอนโพหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการประตูของผู้เล่นหมายเลขเจ็ดโดโดโด ตัดภาพมาที่สนามที่สองครับกำลังจะเริ่มการคิกออฟครับคู่นี้ก็มันหยดตีแน่นอนครับระหว่างโรงเรียนปากพลีวิทยาคารพบกับเคอาร์นครนายกซิตี้
ครับพอดีเน็ต
ไปอีกครั้งหนึ่งที
เน็ตมันค่อนข้างกระตุกนะครับ เดี๋ยวน่าจะ reset เครื่องหน่อยนะครับ อาจจะไปไลฟ์ทีคู่ชิงเลยนะครับ
คนยังเล่นต่อครับ
เดี๋ยวหยุดกันไลฟ์แค่นี้นะครับ พอดีเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเคไม่เป็นไร